อ๋อเธอถ่ายให้พี่อ้วนนะ ถ่ายยังไงก็ได้ฉันต้องสวยฉันเป็นป้าแก่ฉันรับความไม่สวยไม่ได้
หัวใจและเต้นคล่อมจังหวะ
แล้ววัยแม่เนี่ยดูแลผิวยังไงอะแต่แม่สวยมากเลยอะเอออันนี้เรื่องจริง
ก็ แม่จะบอกว่าคือแก่แล้วเธอหน้าเนี่ยมันจะยมง่ายมาก
เออ
การบำรุงต้องล้ำลึกค่ะ
อุ้ย ฉันถือกระเป๋าให้เธอนะฉันจะได้สวยเหมือนเธอ
อ่ะโอเค ฮะ <laughs> คือการบำรุงผิวสำคัญมากเพราะฉะนั้นก็จะเน้นบำรุงล้ำลึกลดเลือนริ้วรอยที่มาตามวัยค่ะเดี๋ยวมันจะฟ้องค่ะ
วัยฉันคือแบบว่าแค่ไม่เป็นสิวก็บุญแล้วอะ
แล้วทำไมฉันเห็นเธอนะเธอทาหน้าเธอล้างหน้าเธอปั๊บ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 แบบว่า
ก็จะเน้นความเร็วค่ะ
รวดเร็วมาก
ฉันเน้นความเร็ว มันถึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพไงเลยต้องมีแบรนด์ Autumn เกิดขึ้นมานี่ไงจ๊ะเออ
ใช่แล้วการล้างหน้ามันเป็นขั้นตอนเริ่มต้นเขาเรียกว่าติดกระดุมให้มันถูกตั้งแต่เม็ดแรกพอเราล้างหน้าสะอาดล้ำลึกหน้าไม่เอียดบำรุงไปก็จะยิ่งครบสูตรค่ะครบองค์สวยแน่นอนเริ่มต้นที่ Autumnmicellarmousse เลยค่ะ
เย้